เป็นไร หิวเหรอ
หิว
ดีนะ ที่แลกของกินเอาไว้เพียบ
นี่อะไรอ่ะ
เนี่ย ซูชิ เป็นอาหารญี่ปุ่น แต่ถ้าแอบชอบคุณต้องเป็นอะไรอ่ะ ไก่ทอดที่หมดจาน ยังไม่เท่าการที่หมดใจ พิซซ่าหน้าไหนก็ไม่ถูกใจเท่าหน้าเธออะ
เออ
ฮะ
เรามีอะไรจะบอก
เอาแล้ว รอบนี้แหละ ได้บอกแน่ๆ อืม เอา ไม่ได้บอกอีกแล้ว
แวมไพร์จะบอกอะไรไม่รู้ แต่เราสองคนมาบอกว่า อย่าลืมไปแลกสิทธิพิเศษจาก True และ Dtac อีกมากมาย
แล้วคู่นี้จะลงเอยกันยังไง ไว้ดูตอนต่อไปเลยแล้วกัน
ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกัน
ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกัน
คลิกเลย